สวัสดีครับ วันนี้ ร้าน พี ซี โซลาร์เซลล์ อำเภอศรีขอรภูมินะครับ อาจจะมารีวิว การใช้งาน ชุดอินเวอร์เตอร์นะครับ ที่ทางร้าน ต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ รุ่น ซี เจ หนึ่งพันหกร้อย วัตต์ แล้วก็รุ่น ซี เจ สามพันห้าร้อย วัตต์นะครับสองรุ่นวันนี้ สำหรับ เครื่องใช้ไฟฟ้าที่จะทำการทดสอบนะครับ มีดังนี้นะครับ สว่านไฟฟ้า สว่านไฟฟ้าตัวนี้นะครับ ตัวที่หนึ่งอันนี้ ของ Magtech หกร้อยห้าสิบ วัตต์ครับตัวนี้หกร้อยห้าสิบ วัตต์ อันหนึ่งก็สว่านไฟฟ้ายี่ห้อ คราฟิกนะครับ หกร้อยห้าสิบ วัตต์เช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ตัวเราเตอร์นะครับเราเตอร์ที่ใช้ตัดทำ ห้าร้อยสามสิบ วัตต์ครับ ห้าร้อยสามสิบครับนี่ และตัวที่กินไฟ มาก ที่สุดวันนี้นะครับที่ทำการทดสอบ กาต้มน้ำร้อนครับตัวนี้ ชาร์ป ดูที่ข้างใต้นะครับ หกร้อย เจ็ดสิบ วัตต์ครับตัวนี้ ดูซิว่า ซี เจ สามพันห้าร้อย จะเอาอยู่ไหมครับ อ่ะต่อไปจะทำการทดสอบ พันหกร้อย วัตต์ก่อนนะครับ อันนี้เป็นระบบสิบสองโวลต์ครับ สิบสองโวลต์ จะต่อแบตแค่ลูกเดียวครับแบตร้อยแอมป์ วันนี้ แบตร้อยแอมป์นะครับ อันนี้ต่อไว้ยี่สิบสี่โวลต์สองลูก อันนี้ทดสอบ สว่านนะครับสว่านพร้อมกับเราเตอร์ เราเตอร์เจาะไม้เจาะ พลาสติกนะครับ สิบสอง โวลต์ก่อนครับ ตัว หนึ่งพันหกร้อย วัตต์ ใช้ได้ ตามข้อแนะนำนะครับ หารสอง แปดร้อย วัตต์ แต่พีค หนึ่งพันหกร้อย วัตต์นะครับ ต่อเนื่อง แปดร้อย วัตต์ วิธีต่อง่ายๆครับ อันนี้ ขั้วบวกต่อขั้วบวกนะครับ อันนี้สามารถถอดได้นะครับ อันนี้ติดตั้งไปแล้วเรียบร้อยแล้ว ขั้วบวก ต่อใส่บวกครับ ขั้นแรกต้องต่อแบตเตอรี่เสมอ ขั้วลบ อันนี้แบตเตอรี่ลูกเดียวครับ ลูกเดียว ขั้วลบต่อใส่ขั้วลบ นะครับ ขัน ให้แน่นนะครับ ใช้ไขควง ต่อไปก็ ทำการเปิดแบตเตอรี่ แล้วก็อินเวอร์เตอร์แล้วก็ charger นะครับ ตอนนี้แบตอยู่ สิบสองจุดแปด นะครับ ฝั่งนี้จะเป็นต่อแผงนะไม่ได้ต่อ อันนี้อยู่ ที่ต่อแผงอยู่ด้านบนนะครับ ต่อไปจะทำการ ทดสอบหลอด หลอด ดี ซี นะครับ สิบสอง โวลต์ ตัวนี้ใช้ งานได้ระหว่าง สิบสอง ถึง แปดสิบห้า โวลต์นะครับ ใช้ระบบ ยี่สิบสี่ ก็ได้นะครับ มีรูเสียบให้ เรียบร้อยแล้วนะครับ เปิดสวิตช์ สวิตช์ช่องหนึ่งนะครับ อันนี้ตัวสั่งจ่ายโหลดจาก charger ครับ ถ้าปิด จะไม่จ่ายโหลด ถ้าเปิด อันนี้ก็สวิตช์เช่นเดียวกัน ควบคุม หลอดที่หนึ่งนะครับ ต่อไป หลอดที่สอง ถ้าปิดก็ปิดหลอดที่สองนะครับ ต่อไปจะทดสอบ สว่าน ไฟฟ้าครับ หกร้อยห้าสิบ วัตต์ของ Magtech อ่ะเมื่อกี้ใช้ไฟจาก แบตเตอรี่ผ่าน charger นะซูเออร์ สามสิบ แอมป์ ต่อไปจะ ใช้ไฟจากอินเวอร์เตอร์นะครับ หนึ่งพันหกร้อย วัตต์ อ่ะโดยการเปิด charger นะครับ อ่าอินเวอร์เตอร์จะแปลงไฟแบตเตอรี่ เป็นไฟกระแส สลับนะครับ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ อ่าปลั๊กอยู่ข้างๆเสียบ อ่ามาใส่รูปลั๊กนะครับ แค่ท่านเสียบใช้งานได้เลยครับ สบายสบายครับ ต่อไปสว่านตัวที่สอง เช่นเดียวกันครับ หกร้อยห้าสิบวัตต์ อันนี้ก็ ใช้งานได้ปกติครับ ต่อไปเป็น เราเตอร์ Magtech นะครับ ห้าร้อยสามสิบ วัตต์ อันแนะนำให้ใช้ไม่เกินแปดร้อยวัตต์นะครับ สบายสบายเลยนะครับ ใช้งานได้ สำหรับทดสอบชุด หนึ่งพันหกร้อย วัตต์ เหมาะแก่การใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นหลอดไฟนะครับ สว่าน พัดลมนะครับ พัดลมก็กินไฟไม่เยอะ ไม่เกินห้าสิบวัตต์นะครับ ตัวหนึ่งอันนี้ ห้าร้อยเกือบหกร้อยวัตต์ ยังใช้งานได้สบายๆครับ พัดลม ตัวนี้ใช้ ไม่มีปัญหานะครับ พัดลมสองตัวสามตัวยังได้เลยครับ มันอยู่ที่แบตเตอรี่ จะทำการทดสอบ กาต้มน้ำร้อนชาร์ปครับ เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ ว่าจะใช้งานได้จริงหรือไม่นะครับ อันนี้ต่อเป็นระบบระบบ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ แบตสองก้อน หนึ่งร้อยแอมป์ของโมเลอร์นะครับ หนึ่งร้อยแอมป์ สองก้อน ขั้นแรกจะทำการ ต่อแบตเตอรี่เป็น ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ วิธีการต่อแบตเตอรี่เป็น ยี่สิบสี่ โวลต์ แบตเตอรี่ไม่มี ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ มีแต่ สิบสอง โวลต์ ต้องต่อแบบอนุกรม สอง ลูกนะครับ โดยมันจะมีขั้วบวกขั้วลบ ขั้วบวกขั้วลบนะครับ นำขั้ว ลบ ไปต่อท้ายของขั้วบวกนะครับ ขั้นแรก นั่นคือว่าต่อแบบอนุกรมนะครับ อนุกรม ขันให้แน่นนะครับ ไขควงขันให้แน่น ต่อจากนั้นก็นำ ขั้วบวกนะครับ ขั้วบวกสีแดงขั้วลบสีดำนะครับทำไว้ชัดเจนแล้ว นำขั้วบวก ไปต่อกับขั้วบวก แบตเตอรี่ลูก ลูกหนึ่งนะครับ ส่วนขั้วลบ ก็นำไปต่อขั้วลบ แบตเตอรี่อีกลูกหนึ่งนะครับ จะเป็นการต่อ ยี่สิบสี่ โวลต์ ระบบ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ ถ้าใช้เครื่อง ทำความร้อนนะครับ แนะนำ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ เพราะต้องการ จำนวนกระแสไฟเป็นจำนวนมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตู้เย็นที่ใช้กินไฟ ไม่เยอะนะครับ ตู้เย็นแต่กินไฟตลอดทั้งวันนะครับ ต้องแบตเตอรี่อย่างต่ำ สองร้อย แอมป์ อันนี้เป็นระบบ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ ถ้าลูกเดียวก็ สิบสอง สองลูกต่ออนุกรมเป็น ยี่สิบสี่ อ่า ส่วนฝั่งด้านบนนู้นเป็นข้อช่วง อ่า เป็น ข้อต่อจากแผงนะครับ อันนี้ไม่ได้ต่อแผง อ่า ต่อไปจะเปิด เปิดแล้วนะครับ ตอนนี้ ยี่สิบสี่ สามสิบ แปลว่าระบบ ยี่สิบสี่ โวลต์ charger นี่ สามสิบ แอมป์นะครับ ตอนนี้เวลา สิบสองนาฬิกาตั้ง ยังไม่ได้ตั้งเวลานะครับ เพราะว่าเป็นแบต ยี่สิบสี่ โวลต์ อ่า ตอนแรกจะทำการ ทดสอบ ไฟก่อนนะครับ ไฟ ไฟ ดี ซี อันนี้ไม่ ไม่จะเป็น อันนี้ใช้ ดี ซี นะไม่ผ่านอินเวอร์เตอร์นะครับ ทดสอบขั้วบวกต้องเสียบให้ถูกนะ เสียบไม่ถูกไฟไม่ ไม่ขึ้นนะครับ เปิดโหลด เปิดโหลดนะครับ นี่เปิด เปิดโหลดตรงนี้นะครับ ปิด ขั้วนี้ ขั้วนี้จะเป็น ช่องที่ ช่องที่ห้า ที่หกนะครับ ต่อหลอดไฟหรือพัดลม ช่องที่ห้าที่หก ส่วนช่องที่เจ็ดที่แปดเป็นตัว dim นะครับ นี่จะทำไว้ให้เรียบร้อยนะครับ dimmer อันนี้ dim dim ไฟนะครับ กดครั้งแรกไฟมาที่เก้าโวลต์ ครั้งที่สอง สิบจุด สิบจุดห้า นะครับ มันจะสว่างขึ้น ต่อไปก็ สิบสอง ถึงจะเป็นระบบ ยี่สิบสี่ แต่ว่าช่องนี้จะออกเป็นระบบ สิบสอง โวลต์นะครับ สามารถ รีไฟได้นะ อันนี้คือปิดเปิด ครั้งแรก เก้า โวลต์นะครับ ไฟจะมา แรงดันจะมาน้อยนะครับ ไฟจะสว่างน้อย ต่อไปก็ สิบจุดห้า ต่อไป สิบสอง โวลต์นะครับ อันนี้ตัวนี้ดิมได้นะครับ ช่องสอง ช่องหนึ่ง โหลด ไม่สามารถดิมได้นะ ต่อไปจะทำการทดสอบ การต้มน้ำร้อนชาร์ป รุ่น ประหยัดไฟเบอร์ห้าครับ ตัวนี้ประมาณแปดร้อยวัตต์ สำหรับหุงข้าว ที่กินวัตต์ประมาณแปดร้อยวัตต์นะครับก็ใช้ได้ ส่วนสว่านไฟฟ้าพัดลม ที่ต่ำกว่าแปดร้อยวัตต์ไม่ต้องพูดถึงครับใช้ได้ ทุก ชนิดนะครับ ต่อไปจะทำการ ทดสอบนะครับเสียบ ตอนนี้ใช้งานได้แล้วนะครับ ปลั๊กหลวมนิดนึง ไฟออกแล้วนะครับ เมื่อ ใช้กับทำเครื่องทำความร้อนนะครับ พัดลม ของอินเวอร์เตอร์จะหมุนนะครับ เพราะว่าโหลดค่อนข้างหนัก พอสมควร สำหรับการต้มน้ำร้อน ใช้ได้ปกตินะครับ ตอนนี้ก็เริ่มร้อนแล้วนะครับ รุ่นนี้ใช้ตู้เย็นได้นะครับ รุ่นนี้ แต่ทางที่ดีนะครับ ควรจะเพิ่มแบตเป็นสี่ลูก นะครับร้อยแอมป์สี่ลูกนี่พอดีแล้วนะครับ แผงสามแผง ใช้ตู้เย็นสบายๆเลย ร้อนแล้วนะครับร้อนแล้ว ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับสำหรับ กาต้มน้ำร้อน